ไปเป็นเซลแมนสุดท้ายจะแบบ จะไปขายนู่นขายนี่ขายนู่นขายนี่
อืม
สุดท้ายเนี่ยนะครับมาอาชีพเก่าขายคอนโด
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับภูมิหลังอาชีพของตัวเองเนี่ย มันทำไม่ได้เลย
อืม
นะครับเพราะว่ามันเห็นซึ่งผลประโยชน์ทับซ้อนแม้ว่าตัวเองจะไม่มีชื่ออยู่นะครับใช้ระบบกองทุนหรือคนในครอบครัวไปถือแทนอะไรก็ตาม ถามสิครับว่าไอ้ที่ไปเยือนต่างประเทศใช้งบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ค่าเครื่องบินค่าโรงแรมค่า สารพัดค่าเนี่ย
อืม
ได้อะไรมาบ้าง ไปขายคอนโดอ่ะ พอกลับมามาขายคอนโดเนี่ย
อืม
ที่ว่าเป็นเซลแมนคุณขายอะไร นะครับนอกจากเอาผ้าขาวม้าพาดคอนะ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ว่าท้ายที่สุดมาเสนอเรื่องเรื่องนโยบายขายคอนโดจากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปีจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเนี่ยนะครับ พอหลังจากเก้าสิบเก้าปีแล้วไง
อืม
ไอ้พวกนี้อยู่รับผิดชอบสักคนนะ
อืม
ไม่รู้รุ่นลูกรุ่นเหลนเนี่ยไอ้พวกนี้ด้วยซ้ำนะ
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่า ความเสียหายของชาติมันเกิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ขนาดประยุทธ์อะ
อืม
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นหัวหน้ายึดอำนาจแค่เรื่องที่หนึ่งไร่เงินสี่สิบล้านสามปีเนี่ย
อืม
ถูกกระทืบหล่นก็แล้วกันนะ ไอ้นั่นเนี่ยนะครับสเกลปริมาณยังมันยังไม่เสี่ยงเท่ากับไอ้คอนโด หนึ่งจุด สาม หนึ่งจุดสาม ล้านไอ้ไอ้ไอ้ยูนิตนะ
ค่ะ
อืม
ไอ้นู่นยังยังไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะ
ใช่
แต่ว่าไอ้นี่เห็นเห็นตัวเลขชัดเจน
อืม
และมันก็ซ่อนเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาบริษัทใดก็ไปช้อนซื้อก็
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับที่จะครอบครองประเทศและก็ไม่ได้คำนึงอย่างที่บอกอะโรงแรมนี่ก็ตายแต่ประเทศมันก็ชิบหาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นโยบายที่ได้ประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ย นะครับและท้ายที่สุดเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าการเอาเงินเข้าในราชอาณาจักรมันไม่ใช่เข้าง่ายๆท้ายที่สุดก็ไปเปิดอะไรไว้ที่ต่างประเทศอย่างที่บอก
อืม
ค่ะ
ก็ใช้เงินตระกูลดิจิตอลมันจะไร้การพิสูจน์เนี่ย จะเป็นโทเค็นหรืออะไรก็ตามของไทยก็ได้เงินบาทอยู่
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าโอนนะ
อืม
ไอ้ความไอ้ความเหล่านี้ นะครับที่เราเองเห็นว่า มันทุจริตเชิงนโยบายผลประโยชน์ทับซ้อน ปล่อยให้ปกครองบ้านเมืองต่อไปไม่ได้ นะครับเรื่องบ่อนคาสิโนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นแบ่งกันแล้ว
อืม
ในแวดวงก็แบ่งว่าคนนี้คนนี้หนึ่งแห่งคนนี้สองแห่งคนนี้หนึ่งแห่ง
อืม
แล้ว และความชิบหายของประเทศหลังจากไอ้พวกนี้เก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับกันไปก่อนเนี่ยใครรับผิดชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้นี่คือความเสียหาย แลนบริดจ์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าสามแสนไร่ตกอยู่ในมือของต่างชาติมีทางออกทะเลสองฝั่งเนี่ย
อืม
เราจะเหลือสภาพอะไร ยกตัวอย่างไม่กี่นโยบายกันแบบนี้เนี่ย เราก็เห็นว่าเราปล่อยปกครองบ้านเมืองต่อไปไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่าพี่น้องประชาชน คือถ้าเราต้องการความโง่ดักดานเนี่ย ที่ผู้ปกครองหาอะไรมายัดให้เนี่ยโดยไม่คิดถึงความเสียหายของบ้านเมืองเนี่ย นะครับและก็คิดว่าตัวเองก็ ก็ได้เศษ
อืม
นะครับเศษอาหารแท้ๆนะ นะครับไอ้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตนี่คือเศษอาหารนะ
ใช่
นะครับเพราะว่า ไอ้ผลต่างมัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนั้นได้ประโยชน์ไอ้นี่ได้แค่ นะครับได้เพียงแค่แค่ลายของเรื่องแต่ประเทศแม่สินค้า
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนต่าง
อืม
อืม
ประเทศต้องไปใช้หนี้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้หลักคิดง่ายๆนี่นะครับบ้านเมืองก็ชิบหายแล้ว
ค่ะ
ผมนี่นะครับก็บอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า คือถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย เรากล้าที่จะต้องยืนหยัด ต้องกล้าที่จะปฏิเสธนโยบายที่มันทำลายชาติ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเนี่ยนะคือ คือหมายความว่าเหมือนเหมือนในบ้านเนี่ยนะครับก็ต่างคนต่างเอาสมบัติไปขายหมด
อืม
แล้วก็คิดว่านั่นมันคือรายได้
อืม
นะครับความจริงมันก็คือความหายนะนะ
ใช่ใช่
กรณีนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม เรื่องราวเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังว่า หลังจากการผ่านเดือนมหามงคลไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองก็จะต้องเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับส่วนใครคิดจะขวางอะไรผมก็ขวางไปเถอะ
ค่ะ
นะครับนะครับคิดจะใช้กลไกของรัฐงบประมาณของรัฐไปวาง นะครับตามสื่อสารต่างๆนะครับเพียงแค่วัตถุประสงค์นะครับไม่ให้เชิญผมอะไรเป็นเรื่องเล็กก็นั่งจับตรงนี้ไม่เห็นเป็นปัญหาอะไร
อืม
อืม
นะครับ นะครับก็มาถ้ามาปิดโซเชียลมีเดียก็ไปนู่นน่ะไปถนน อยากพูดจะทำไงอ่ะ
<laughs>
นะครับเพราะฉะนั้น อย่ามาห้ามเสียกันให้ยาก
ค่ะค่ะ
นะครับก็รบกันอยู่ก็น่าจะรู้มือกันอยู่ว่า
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับวันนี้ไม่มีเรื่องตัวตน
อืม
ไม่มีเรื่องพรรคการเมือง
อืม
อืม
นะครับพี่นกเขาก็ไม่ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองผมเป็น คนสมัครสมาชิกแม้ว่าอยากก็ยังเป็นไม่ได้
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความอยากใดๆแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า ทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับที่มันเดินมาถึงทุกวันนี้เนี่ย มันควรจะได้เวลาประชาชนกันสักทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือคือรัฐบาลที่มีสภาพหลักคิด
อืม
แบบนี้มันปล่อยให้ปกครองบ้านเมืองไม่ได้
ค่ะ
นะครับและเราก็ไม่รู้ว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับไอ้ไอ้เรื่องแผลงๆจะมีเรื่องใดขึ้นมา
ก็ก็นี่ยังมีเรื่องเฟสสองนี่ยังเอาเรื่องคอนโดเรื่องที่ดินขึ้นแซงหน้าบ่อนการพนันมาเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันของอยู่ในมือ
เออ
และเนี่ยนะครับไอ้ไอ้ไอ้นี่หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนยูนิต
อืม
ของอยู่ในมือ ไอ้นี่ได้ง่ายที่สุด
อืม
นะครับส่วนเรื่องบอลเนี่ยนะครับ มันมีสองขยะ
เออ
นะครับ ตั้งแต่เรื่องเรื่องใบ
เออ
นะครับและก็เรื่องผล
เออ
<laughs> เห็นไหม
เออเออเออ
แต่ว่าไอ้นี่เอาเราเฉลี่ยดิ เฉลี่ยว่า คอนโดเนี่ยนะครับทั้งราคาถูกราคาสูง เอาว่า เอาเฉลี่ยสามล้าน
อืม
นะครับก็ ก็ สามจุดเก้า ล้านล้านนะสูงกว่างบประมาณแผ่นดินนี่
อืม
ใช่
เห็นไหมตัวเลขมโหฬารที่สุดเกือบเกือบเกือบสี่ล้านล้านนะ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่มันมูลค่าสูงสุด และมันเป็นผลประโยชน์ตรง
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ค่าไอ้ค่าไอ้ไอ้ค่าใบกับค่าผลเนี่ย
อืม
นะครับมันมันอาจจะสตาร์ทไม่มากผลก็ต้องรอเวลา
ใช่ใช่
นะครับว่าเอาละค่าค่าตอนปลูกเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นจำนวนหนึ่งแต่ว่าสเกลมันเล็กกว่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคอนโดจะต้องมาก่อนมาก่อนบ่อน
อืม อืม เพราะเพราะตอนนี้ นายทุนอสังหาริมทรัพย์ร้องกันแล้ว เราร้องกันแล้ว
เพราะว่า มันเห็นเห็น
เออเออ
นะครับและคนที่ได้ล้วนเป็นคนดีทั้งนั้น
อืม
นะ <laughs> ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเห็นแก่ประโยชน์ชาติทั้งนั้นนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับผลผลตัวเลขนี่มันเยอะมันสูงกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี
ใช่ใช่ใช่
และเนี่ยนะครับแล้วถามว่าประเทศได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
อืม
อ่า ประเทศได้เฉพาะค่าโอนนะ
ใช่ใช่
แล้วต่อไปที่เราก็พูดกันมาหลายวันเนี่ย ต่อไปไอ้หนึ่งตึกหนึ่งแท่งเนี่ยไอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หวานหมู
อืม
ค่ะ
นะครับเจ็ดสิบห้าได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็นอมินีไป
ใช่
นะครับ และก็ที่เหลือต่อไปมันก็ไอ้นี่ของประเทศนี้คนจะเดินทางมาประเทศไทยมันก็
อืม
ไปพักอาศัยอยู่ที่แท่งนี้
อืม
อืม
นะครับหรือว่าเออมาเข้ามาอยู่เลย
อืม
นะครับหลังจากนั้น คนพอมันเห็นรายได้ชัดเจนเนี่ย ก็ก็ต้องเพิ่มมาแล้วก็เพิ่มทีละแท่งสองแท่ง
ใช่
นะครับในแต่ในแต่ละโครงการ
อืม
ปริมาณเนี่ยนะครับมันอาจจะไปไกลไอ้นี่แบบความคิดแบบคนโลภโลภเนี่ย แต่ไม่คิดถึงความเสียหาย
ค่ะ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขาคิดอยากจะได้เนี่ย ก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองมันดีขึ้น
อืม
นะครับเมื่อประชาชนมีรายได้เศรษฐกิจลืมตาอ้าปากได้ ก็ขายคนไทยนั่นแหละ นะครับคนไทยไม่มีที่อยู่เยอะแยะไป
อืมใช่
นะครับแต่ว่าต้องการสอบเทียบทางรัฐ
อืม
บ้านไกลเวลาน้อย <laughs> ไม่รู้อยู่ได้สักกี่วันเอาอะไรที่มันได้ก่อน
อืม
และเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเมื่อครอบครองแล้วเนี่ยมันต้องรอเก้าสิบเก้าปีไปยกเลิกเขาได้ไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในค่าโง่นี่ก็เต็มกันไปหมด
อืม
ค่ะ
ถ้ารักชาติเนี่ยนะครับมารักชาติหลังจากไอ้พวกนี้มาขายได้หมดแล้วมันจะมีความหมายอะไร
นี่นี่แสดงว่าที่เร่งเร่งนี่คือไม่ต้องการกลับบ้านมือเปล่า
เออ
แสดงว่าระยะเวลาใกล้กลับบ้านมาแล้ว
อ่า
เลยไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า
อ่า
อย่างนั้นหรือเปล่าเลยเร่งโครงการนี้
อืม
คือ คืออะไรที่มันได้ก่อนเห็นไหม
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้แลนด์บริดจ์นี่มันเรื่องใหญ่
ใช่ใช่
นะครับมันต้องใช้เวลา ไอ้บ่อนคาสิโนนี่มันต้องเจอต้านอย่างมโหฬารนะเวลาเอาจริงเนี่ยไม่ง่ายนะ
ค่ะ
อืม
อ่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่าปัญหามันมากมายแม้ว่าเตรียมงบหกเจ็ดหกแปดเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับมันต้องยังจะต้องสู้กันหลายยกนะ
อืม
แต่ไอ้นี่ของในมือห้องเปล่าๆนะครับหนึ่งล้านสามแสนยูนิตเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองเขาก็ก็มองเห็นว่าอย่างไรก็ตามนั้น เขาย่อมที่จะเห็นลู่ทางช่องทาง แต่ทั้งหมดนั้นนะครับคือถ้าอยู่สั้นได้หนึ่งโครงการก็ไปได้
อืม
แต่ได้ครบทั้งสี่โครงการนั้นเนี่ย นะครับแม้ว่าผลการเลือกตั้งประทุมจะออกมาอย่างไงนะ
ค่ะ
แต่ว่าประเทศต่อไปเนี่ยนะครับเราเราเนี่ยสู้กันยากนะนะ
ใช่ใช่
อืม
นะครับเพราะว่ามันครบวงจร
ค่ะ
อืม
นะครับใครมันจะสู้เงินบ่อนคาสิโนได้เลือกตั้งต่อไป
อืม อืม
นะครับใครจะสู้เงินที่เป็นผลประโยชน์ทับนะครับทับทับตั้งแต่ดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
นะครับ ทับตั้งแต่เรื่องคอนโดนะครับทับตั้งแต่แลนด์บริดจ์เนี่ย
อืม
นะครับประเทศไทยไม่รู้จะอยู่ในสภาพไหนนะ
ค่ะ
นะครับอำนาจผลประโยชน์มันก็ยิ่งต่อมันก็ยิ่งขายกันไปเรื่อยแต่ทีนี้
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับมันก็เที่ยวยกนู่นยกนี่ท่ามกลางผลประโยชน์ทับซ้อนกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันควรที่จะมีจุดเด็ดขาดกันบ้าง ผมว่าณวันนี้ความรักชาตินี่มันเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
นะครับคือหมายความว่าความรู้สึกทางการเมืองเรื่องการระบัดสัตว์นี่ก็สาหัสแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ไอ้การกระทำหลังจากการระบัดสัตว์เนี่ย
อืม
อืม
นี่คือความหายนะของชาติอย่างที่ไม่ควรให้อภัยเลย
อืม
นะครับและจะปล่อยให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ในแต่ละเรื่องเนี่ย ให้ผ่านไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าผ่านไปเนี่ยมันเลิกยาก
อืม
อืม
นะครับเพราะมันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญา
อืม
นะครับมีเงื่อนไขผูกพัน
ใช่ ใช่ใช่
นะครับมันขายไปแล้วเก้าสิบเก้าปีทำไง
แล้วมันจะเป็นเรื่องคนต่างชาตินะฮะไม่ใช่บังคับเขาง่ายนะเพราะมันจะมีปัญหาระหว่างประเทศเข้ามาทันที
อ่า อ่าทีนี้ยากละ อ่า แล้วทำทำบ่อนเนี่ยเกิดวันหนึ่งสำนึกขึ้นมาเนี่ยจะไปเลิกยังไงเอาบ่อนนะ
อืม เออเลิกไม่ได้เหมือนกัน
คอนโดก็เลิกไม่ได้แลนด์บริดจ์เลิกได้ไง
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับและไม่รู้สภาพอีกเก้าสิบเก้าปีประเทศไทยจะอยู่ยังไง
ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเลวร้ายทั้งปวง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต นะครับจะเป็นเรือธงอะไรก็ตามเราก็ต้องล่มเรือธงกันนี้เสีย
ค่ะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เรื่องความชอบหรือความไม่ชอบ แต่เป็นเรื่องความชิบหายของชาติบ้านเมือง ที่ปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้
ค่ะ
คือใครจะสนับสนุนไงก็ว่าไปเถอะ นะครับทั้งที่ตัวคุณก็มีอายุกันไม่เท่าไหร่โอ้ใครคัดค้านเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตให้จำหน้าเอาไว้ก็ช่วยจำหน้าไว้หนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้ากันไป
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวันหนึ่งที่ประเทศชิบหายเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่อยู่
ใช่
นะครับเพราะเนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การเข้ามาสูบเลือดสูบเนื้อแผ่นดินเนี่ย นะครับมันจะทำไม่ได้หรอกถ้าประชาชนไม่ยอม
ค่ะ
คือเราไปร้องขอให้พวกนี้เลิกการกระทำมันไม่เลิกหรอก
มันไม่เลิกอยู่แล้ว
อืม
นะครับมันต้องประชาชนลุกขึ้นมาจัดการ
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณไม่หยุดเราก็ต้องหยุดคุณ
อืม
นะครับเพราะเห็นอยู่แล้วว่า ชาติมันเสียหาย
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะทุกเรื่องเนี่ยทั้งสี่นโยบายเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามนั้นมันคือการเดิมพันประเทศ
ค่ะ
นะครับวันนี้เอาละคุณก็โหมไป นะครับอยากจะทำอะไรก็ช่างหัวคุณแต่วันที่จะลงมือนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาถามประชาชนว่าพร้อมที่จะยกแผ่นดินให้กับพวกนี้หรือเปล่า
ประชาชนเนี่ยต้นทุนมีอยู่แล้วเพราะว่าลำบากอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นจะสู้สามวันห้าวันเดือนหนึ่งมันก็ลำบากเสมอตัวอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร
อืม
แต่ถ้าชนะมีแต่ได้กับได้
อ่า
อืม
เพราะอยู่ที่มันลำบากอยู่แล้วอืม
อ่า
อืม
แล้วแล้วถ้าวันนี้วันนี้คนมันลำบากอยู่แล้วถ้าไอโครงการพวกนี้ครบนะ
เออ ไม่ไม่
อ่าอ่า
<laughs> จะโคตรลำบาก
แล้วของมูลของของสามพันห้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันจะใช้ได้กี่วันเที่ยว
อืม
อืม
นะครับคุณจะได้ใช้ถึงเก้าสิบเก้าปีป่ะ
ค่ะ
เออ
ใช้ได้ถ้าถ้าถ้าได้ของใช้ถึงเก้าสิบเก้าปีก็ยอมกันนะ
อืม
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับมันก็พริบตาเดียว
ค่ะ
นะครับเหมือนกับการการโปรยทานนั่นนั่นเองแต่ว่าเอาตังประเทศมาเอาตังคนอื่นมาโปรย
ใช่ใช่ อืม
เอาตังเอาตังประชาชนมาโปรย
อืม
นะครับอย่างที่ทบพี่น้องคิดง่ายๆว่า นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยฉลาด ของเนี่ยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บเราร้อย มีผลต่าง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไปใช้หนี้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วใครใช้หนี้เราเนี่ยแหละใช้หนี้
ใช่
อืม
เพื่อจะใช้ใช้หนี้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะเอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ควายยังไม่กล้าคิดเลย นะครับคืออันนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่านี่ครับทุกตอน นะครับไม่ว่านโยบายไหนมาก่อน คอนโดมาก่อนก็ต้องสู้กับเรื่องคอนโด
ค่ะ
ใช่
บอลมาก่อนก็สู้เรื่องบอล
อืม
นะครับดิจิตอลวอลเล็ตมาก่อนก็ต้องสู้ดิจิตอลวอลเล็ตแลนบริดจ์มาก็ต้องสู้เรื่องแลนบริดจ์นะครับเพราะว่า ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองคือพร้อมจะสู้หน้าไอ้พวกเก่งๆทั้งหลายเนี่ย
อืม
นะครับที่สนับสนุนเรื่องนี้ก็เสนอหน้ามา
ค่ะ
นะครับเจอเวทีไหนกันก็ได้อยู่แล้ว
อา
นะครับ แต่ว่านี่นะครับคือคิดคือคิดแบบคนไทยลืมอะ
ค่ะ
อืม
นะครับคิดว่าโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องที่ประเสริฐศรี
อืม
คือเอาเงินเรามาแจกเราอะ
อืม
อืม
แค่ขั้นตอนการแจกมันก็เสียหายแล้ว
ค่ะ
ใช่
นะครับแจกร้อยคนไทยขาดทุนไปหกสิบห้าบาทอะ
ค่ะ
แค่นี้ เราจะรับมันมันยิ่งกว่าอะไรเนี่ยนะมันเหมือนเอาเท้าเหยียบขี้หมามาเหยียบหน้ายังไงอย่างนั้น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนไทยนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีการตื่นตัวกันอย่าง อย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับคือไอ้ผ่านเดือนมหามงคลไปผมว่า
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องนะครับและก็ต้องฝากกับคนที่มีหน้าที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ใครมีหน้าที่อย่างไรนั้นเนี่ยลองตรึกตรองเนี่ยนะครับว่าเราจะปล่อยเรื่องเหล่านี้เนี่ย
อืม
นะครับมันพังไปกับคนในในรุ่นเราอ่ะในชั่วชีวิตเราอ่ะนี่ไม่นับเรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่นับเรื่องพระบรมราชโองการและเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับที่มันมาพร้อมกับสองมาตรฐานอภิสิทธิชนนั้นมันได้พาเนี่ยนะครับให้ประเทศได้ย่อยยับกันมาถึงขนาดนี้
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่จะทำเนี่ยมันคือความหายนะคือการทำลายชาติเลย
อืม